อ่าถ้าสังเกตนี้ไอ้นี่ถนนสายบายพาสสายใหม่ที่มัน อ่าที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยเส้นนี้ อันนี้คือถนนสายสองสองสี่ไปโชคชัย
อ๋อที่ที่มา
อ่าที่ไปโชคชัยฮะ
อ่า
เนี่ยไปโชคชัย โชคชัยอยู่ด้านนี้ อันนี้คือเขตอุตสาหกรรมมันก็ออกมาตรงนี้เลยออกมาที่ถนนสายสองสองสี่ยาวจนมาถึง เกือบติดข้างหลังเรา เนี่ยพวกนี้มีบ้านจัดสรรทั้งนั้นเลยครับ
อืม
ของเราก็นี่โครงการสองนี่โครงการสาม
อืม
โครงการสาม เราจะมีแล้วโครงการหนึ่งตัวนี้หนึ่งสองสาม
มีสี่
นี่คือถนนบายพาสใหม่แล้วมันก็จะมีบายพาสอีกเส้นหนึ่ง ที่เขา ทำมาหลังเขตอุตสาหกรรมมันก็จะอ้อมมา อ้อมมาด้านหลัง
อืม
มันก็จะทำให้ว่าเวลาเราจะเข้า กรุงเทพเนี่ย
ขยายทาง
มันมันไม่ต้องเข้าในโคราชแล้วมันไม่ต้องผ่านเมืองมันก็ต้องออกเนี่ย
ใช้บายพาสไป
วิ่ง ไปทางโชคชัยก็ได้หรือจะไปทางสีคิ้วอะไรก็ได้ การการไปมามันจะสะดวก แต่หลักๆนี่ก็คือเนี่ย คือเรามีสองส่วนคือหนึ่ง พนักงานใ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 นเขตอุตสาหกรรมสองกับสมาชิกของสังคม ที่จะเป็นลูกค้าเราเพราะ